ครับต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ
ซอย ผมว่าน่าสิซอยแล้วล่ะ กูก็อยากได้ล่างออกล่างออก
จำหนูซิ่ง รวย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 
ยังก่อน ไปขอเอายายไปน้ำเนี่ยล่ะร้านไผ่เจ้า เอาลูกจะไปแล้วร้านไผ่ไปพร้อมไปด้วยกัน
<laughs> เขาตัวเนี้ยมีหมอลำ
เดียวพ่อไล่ว่าจะ ขอไปที่หนูนั่นแต่ที่หนูใจอยู่
ออกเดียวมันคือหมาแม่ไอ้
<laughs> ซีรีส์แฝดหามาเนี่ย
เนี่ยมันหมดลูก ถ้ามันบ้านนั่นไปกันนั่น จนข้ามเพื่อ ก็โดนเราที่เท่าไหร่ปีนี่ นั่นมันออกที่รถไฟ มันออกได้หลายคนเขาก็ซอยคือเก่า เขาห่างจากไอ้นั่นประชากรเพิ่มเลย
ตายสั่งแล้วเขาคุ้มกำหนดกำหนด
วันนี้ประชากรใหม่ เด็กน้อยเกิดใหม่พากันรณรงค์เลยที่แบบ เอาลูกคนละสามคน สี่คนบ่ระหว่างนั้น
เอาหลายแล้วเลี้ยงได้มันก็เป็นตาเอาหลายอยู่
รัฐเขาซอยแม่ต้นเลย
อ๋อ
เขารณรงค์แม่
ประชากรมันหน่อย มันต้องคือจั่งจีนนั่นจั่งหลายพันกว่าล้าน แตกยำๆอยู่ส่ำมดแดงพู้นแหล้วแตกรัง
ผู้ว่ามีครอบครัวก็เยอะ
นี่นะครับ
แม่มันบ่มีลูก
อันนั้น อิหยังก่อนนั่น ลาบปูหรือหยังอยู่หั่นล่ะอยู่หม้อเหลี่ยมๆนั่นล่ะ ข้อยเอาไว้คุอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเอาให้แม่ใหญ่กัน โอ้ยเมื่อวานข้อยนอนบ่ทันได้ฮอดเวลาสิไปเฮ็ดงานแล้วเอิ้นกากกากอยู่ ข้อยก็บ่ปากแหล้ว กำลังนอนหลับแซ่บๆนี่เอิ้นสะเดิดด่องมาโลดเว้ย ดีนะเลาบ่คือตอนเลาย่างได้แต่กี้เลาเอาคันเหลา เลาอั่นไม้คานกระทุ้งพร้อม คิดพ้อบักปายแหล้ว บักปายนอนหม้องแป้นอันใดเย็นเย็นมันเอาหูนาบมาปะโต มันใหญ่มันใหญ่เอาไม้คานกระทุ้งนะตุ้มเด้งดงเลย แต่แม่นเฮ็ดได้คือจั่งซุมื้อนี้ก็ว่าฟ้าข้อยเป็นรูโป่งเป่งแล้วบัดนี้ ฮะ ไปสั่งเลยไปสั่งโลด ครับเก็บจากนี้มานี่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 นี่ฮอดประมาณจุ่มนี่แหละ สิพอแล้วครับเหลือคนละถุง วันนี้20ถุงนะครับออเดอร์ แต่ว่าคนเก็บนี่12คน รวมเจ้าภาพ แล้วก็วัยรุ่นอาจจะมีอีกนะครับไปนี่เก็บไปคน ป่ากล้วยแล้วก็ย้อนจากทางนี้มา วันนี้ครับ มัน แล้วก็ไป ต้นนะครับต้นมะพร้าว ต้นหนึ่งนะครับ ครับนี่จะพาไปเบิ่ง ถุง สิพาไปเบิ่งถุงพริกนะครับที่เก็บไว้แล้วนะครับ ครับ ส่วนนั้นไปครับมีคนมาเก็บกันครับ3คน ลมแรงครับ ลมแรงหลายเจ้าสิปลิวโลด เห็นบ่ มาเหลี่ยมๆ เจ้ากินแต่เช้าติ
มองปลาเดี๋ยวผู้ใดวะ
ของอันยายพัด เอาตักออก นะครับมี2ถุง นี่ก็ถุงหนึ่ง นั่นก็ถุงหนึ่งนั่นถุงหนึ่งครับ เวลาถุงหนึ่งแล้วก็ อันนี้หา 5 ถุง 6 7 8 9 10 11 12เหลืออยู่8ถุง นี่ครับบรรยากาศครับ รอบๆข้าง มีหลายสวนนะครับ มี สวน มะพร้าวนะครับ นี่ครับขึ้นไปซอยนี้มีแต่สวนบักพริกนะครับ ล้วนๆเลย นี่ครับ นี่ก็เจ้าหนึ่ง นี่ครับเถียงนานี่ เถียงนานี่ก็เจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็ ไปนี่อันนี้ส่วนหนึ่งครับนี่ อยู่ข้างกันนี่ครับข้างในครับไป อันนี้ก็เป็นสวนอีกเจ้าหนึ่งครับ แล้วก็หม้องนั้นหม้องหนึ่งครับมันหม้องเถียงนาต้นไม้ใหญ่ๆครับ ที่เป็นป่าเขียวๆป่าข้าวโพดนะก็สวนหนึ่งครับ แถวนี้ <coughs> แถวนี้ส่วนมากจะปลูกพริกนะครับพริกหนุ่มเขียวหนุ่มขาวนะครับ ปะปนกัน นี่ครับอันนี้ก็สวน ต่างๆนะครับ ผลต้นผลไม้ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับ ช่องผมนะครับบ่าวต้นคนไทบ้านนะครับขอบคุณครับ